ความตั้งใจในการฟื้นฟูการทอผ้าไหม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวจังหวัดสุรินทร์ที่สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน ผสมผสานกับความรู้ด้านจิตรกรรมไทยที่ได้ร่ำเรียนมา ทำให้นายวีรธรรมตระกูลเงินไทยออกแบบลายผ้าและคิดค้นวิธีการทอผ้าไหมยกทอง จนได้แบบอย่างการทอที่ประณีตวิจิตรบรรจง มีความโดดเด่นเฉพาะตัว ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ นายวีรธรรมตระกูลเงินไทย เกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2509 ที่บ้านท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเพาะช่าง แผนกศิลปะประจำชาติ วิชาเอกจิตรกรรมไทย การจัดทำโรงทอผ้าที่หมู่บ้านท่าสว่างของนายวีรธรรม มีบทบาทอย่างมากในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง เพราะได้สร้างงานให้ชาวบ้านท่าสว่างมากกว่า 500 ครอบครัว เยาวชนคนหนุ่มสาวที่เคยจากครอบครัวไปทำงานที่อื่น หันกลับมาใช้ฝีมือความสามารถในการทอผ้าที่โรงทอผ้ายกทองโบราณ ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น ชุมชนมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกทั้งยังได้จัดตั้งกลุ่มอาชีพทอผ้ายกทองจันโสมาที่มีชื่อเสียงเรื่องการทอผ้ายกทอง การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ และเป็นชุมชนตัวอย่างที่มีผู้เดินทางมาเยี่ยมชม ศึกษาดูงานอยู่เป็นประจำ นอกจากนี้ นายวีรธรรมยังได้รับมอบหมายให้เป็นอาจารย์พิเศษ มูลนิธิศิลปาชีพสวนจิตรลดา และได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานของรัฐบาล มอบหมายให้ผลิตผลงานเกียรติยศ เนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆ อาทิ ออกแบบและควบคุมการผลิตผ้าไหมยกทองสำหรับตัดเสื้อและผ้าคลุมไหล่ มอบให้กับผู้นำประเทศ 21 ประเทศ ที่เดินทางมาประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อพุทธศักราช 2546 ออกแบบและจัดสร้างผ้าทรงสะพักกรองทองที่รัฐบาลทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อพุทธศักราช 2547 ออกแบบและจัดสร้างผ้าคลุมอังสาให้กับรัฐบาลเพื่อทูลเกล้าถวายเป็นที่ระลึกแด่พระราชอาคันตุกะฝ่ายหญิง เนื่องในงานฉลองครบรอบ 60 ปีการครองราชย์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เมื่อพุทธศักราช 2549
การที่ เรามีจิตสำนึกหรือมีความนิยมนะครับที่จะใช้ผ้าไหมในโอกาสพิเศษเนี่ยย่อมบ่งบอกถึงความพิเศษของหัตถกรรม ที่ทำกับมือ นะครับ ทำให้ มันสูงค่าขึ้น
การสร้างสรรค์ผลงานอันเกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติทำให้นายวีรธรรมได้รับรางวัลต่างๆจากหลายหน่วยงาน อาทิ รางวัลช่างผู้สืบสานหัตถกรรมผ้าไทย เมื่อพุทธศักราช 2547 จากกระทรวงอุตสาหกรรม รางวัลคนดีศรีเมืองช้าง เมื่อพุทธศักราช 2547 จากจังหวัดสุรินทร์ รางวัลบุคคลเกียรติยศผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น ประจำพุทธศักราช 2550 จากกระทรวงมหาดไทย ผลงานของนายวีรธรรม นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรม ยังเป็นการเผยแพร่ภูมิปัญญาไทยไปสู่สากล คณะอนุกรรมการคัดเลือกและเผยแพร่ผลงานดีเด่นของชาติ ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี จึงเห็นสมควรยกย่อง นายวีรธรรม ตระกูลเงินไทย เป็นบุคคลดีเด่นของชาติ สาขาเผยแพร่เกียรติภูมิของไทย ประจำพุทธศักราช 2551